หลายคนอาจดีใจ ว่าสงครามโลกอาจจะใช้เวลาอีกนานกว่าจะเกิดขึ้น ซึ่งตัวเองก็คงตายไปเสียก่อน แต่ในความคิดของผม คนเราอาจมีสิทธิ์ตายจากภัยพิบัติอย่างอื่นได้ ก่อนเกิดสงคราม ภัยพิบัติใหญ่ จากคำบอกเล่า จากพระอาจารย์รัตน์ รัตนญาโน คนจะลอยเคว้งคว้างไปทั่ว บ้างหาที่เกาะแต่เกาะไม่อยู่ บันทึกจากประวัติและผลงาน ของพระอาจารย์รัตน์ รัตนญาโน คืนหนึ่งภายหลังจากการฝึกสมาธิจบสิ้นลง หลวงพ่อมักจะเปิดโอกาสให้ถามคำถามต่างๆ ที่ผู้มาฝึกเกิดสงสัยขึ้น หากไม่มีคำถาม หลวงพ่อก็มักจะเล่าประสบการณ์ของท่านให้ฟัง คืนนั้น ท่านพูดถึงการขึ้นไปเผยแพร่ธรรมะ บนดอยของท่าน รวมไปถึงการประกอบพิธีสมโภชพระธาตุที่สร้างขึ้นบนดอย ซึ่งขณะที่กำลังบรรจุพระธาตุเข้าองค์เจดีย์นั้น ฟ้าที่ขมุกขมัว ก็เปิดเป็นแสงสว่างจ้าส่องลงมาเป็นลำ สร้างความแปลกใจ แก่คนที่อยู่ในพิธี หลวงพ่อบอกว่าท่านก็ถึงกับขนลุก ซึ่งผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ยังอดแปลกใจไม่ได้ จากนั้นท่านก็เล่าว่าขณะที่ท่าน จะแผ่เมตตานั้น ท่านไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าวิญญาณบนดอยไม่ยอมรับการแผ่เมตตา เนื่องจากถึงเวลาที่พวกเขา จะได้ลงมาเกิดแล้ว ท่านได้อธิบายต่ออย่างละเอียดว่า แต่เดิมชาวเขาไม่ได้อยู่บนดอย แต่อยู่ในที่ลุ่มเป็นเจ้าของแผ่นดินเดิม พระของพวกเขาจะกินเจคล้ายๆกับพระจีน แต่เมื่อพุทธศาสนาลังกาวงศ์เข้ามาสู่ประเทศไทย สมัยสุโขทัย พระของลัทธิลังกาวงศ์นั้นฉันเนื้อได้ และมีลักษณะเหมือนพระในปัจจุบัน พวกเจ้าถิ่นเดิมก็ถูกทำลายล้าง จนต้องหนีขึ้นไปอยู่บนดอย นับตั้งแต่นั้นจนเหลือชาวเขาในปัจจุบัน ซึ่งบัดนี้ วิญญาณที่ถูกทำลายล้างไปนั้น ได้เวลาที่จะกลับลงมาแล้ว พวกเขาจึงไม่ยอมรับการแผ่เมตตาที่ได้แผ่ไปให้ มันเป็นกรรมของพวกเขา เคยทำอย่างไรกับพวกเขา ก็จะต้องโดนกลับคืนบ้าง อีกหน่อยพระทั้งหลาย ก็จะต้องถูกยึดเงินจนหมดสิ้น และก็ไม่สามารถอยู่ในสภาพพระเช่นนี้ได้อีก เมื่อเรื่องพระหมดไป หลังจากนั้นอีกประมาณปีครึ่ง ก็จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ผมถึงกับตะลึง ที่ท่านพูดถึงเรื่องนี้ออกมา โดยไม่มีใครถามท่านเลย และเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินกับหู ที่ท่านได้พูดถึงเรื่องของอนาคต ท่านบอกว่าจริงๆแล้ว ไม่ค่อยอยากจะเล่านัก เพราะจะทำให้คนตื่นกลัว แต่ที่ท่านเล่าให้ฟัง ก็เพื่อไม่ให้พวกเราประมาท และเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้น ก็อยู่ในวิสัยของท่านที่จะรู้ได้ โยมก็จำเอาไว้เล่นๆก็แล้วกัน ถ้าหากเหตุการณ์เหล่านี้ มันเกิดขึ้น ก็จะนึกได้ว่าอ๋อ หลวงพ่อเคยพูดไว้ ท่านกล่าวอย่างติดตลกในคืนถัดมา เมื่อผมได้มีโอกาสซักถามกับท่านโดยตรง ท่านได้เล่าเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน มีการระบุถึงบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ แต่ผมก็คงจะขอข้ามส่วนนี้ไป เพราะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเกินไป และโดยส่วนตัวผมสนใจในภาพรวม ที่จะเกิดขึ้นมากกว่า ถ้าเกิดสงครามโลกแล้วเราจะทำอย่างไรดี มีคนถามขึ้น ก็ไม่ต้องกลัวหรอกโยมท่านตอบ แต่แทนที่คำตอบของท่านจะทำให้หายกลัว สำหรับผมแล้ว กลับตะลึงหนักเข้าไปอีก เพราะท่านได้พูดต่อว่า ไม่รู้พวกเรา จะได้อยู่ทันดูสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่านะ หลายคนอาจดีใจ ว่าสงครามโลกอาจจะใช้เวลาอีกนาน กว่าที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งตัวเองก็คงตายไปเสียก่อนอะไรทำนองนั้น แต่ในความคิดของผม คนเราอาจมีสิทธิ์ตาย จากภัยพิบัติอย่างอื่นได้ก่อนเกิดสงคราม ซึ่งหลังจากนั้นหลวงพ่อก็ได้เล่าต่อไปว่า การใช้น้ำมันอย่างสิ้นเปลือง จะทำให้ธาตุต่างๆที่ประกอบขึ้น โลกแปรปรวนในแกนกลางของโลก ซึ่งเอียงอยู่ประมาณ 23 องศาครึ่ง จะมีมโนธาตุมากขึ้น คือมันจะกรวง และเบาขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด มันจะพลิกตัวเองลงอย่างกระทันหัน คือหลวงพ่อทำมือให้ดู ทำให้เกิดภัยพิบัติอย่างรุนแรงแก่มวลมนุษย์ทั้งหลาย คนจะลอยเคว้งคว้างไปทั่ว บ้างหาที่เกาะแต่ไม่อยู่ คนที่จะรอดได้ก็คือคนที่สามารถตัดจิตใจ ออกจากร่างกายที่เจ็บปวดได้เท่านั้น คือท่านยกตัวอย่างคนที่ถูกผ่าตัดแล้วไม่เจ็บ และท่านยังบอกอีกว่าการทดลองนิวเคลียร์ของฝรั่งเศส จะทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเร็ว หลวงพ่อท่านยังกล่าวต่ออีกว่า ภัยพิบัติทางธรรมชาติจะมากขึ้น อากาศแปรปรวน แผ่นดินไหว น้ำท่วมจะรุนแรงขึ้นตามลำดับ คือจากกรุงเทพถึงนครสวรรค์จะจมน้ำหมด ศูนย์กลางจะย้ายมาอยู่ที่ลำพูน สำหรับสงครามโลกครั้งที่3นั้นท่านบอกว่า อาวุธนิวเคลียร์จะไม่น่ากลัวเท่าอาวุธแสง ซึ่งขณะนี้นักวิทยาศาสตร์สหรัฐ ที่ได้รับรางวัลโนเบล ในปีค.ศ. 1995 ได้ค้นพบอนุภาคที่เป็นต้นกำเนิดของอาวุธแสงแล้ว เพียงแต่เขา ยังไม่รู้ว่ามันสามารถนำมาใช้เป็นอาวุธได้เท่านั้นเอง ซึ่งอนุภาคตัวนี้ หลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้แรงชนิดที่6คือพระพุทธเจ้าบอกไว้ ว่าแรงมี7ชนิด ซึ่งสามารถทะลุทะลวงผ่านทุกสิ่งไปได้ และตัวอนุภาคนี้เองที่เป็นตัวเดียวกับที่หลวงพ่อเรียกว่าเส้นแสง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของจักรวาล ท่านยังให้ข้อสังเกตว่า1 ปีก่อนเกิดสงครามโลก คนสามารถขึ้นไปสร้างบ้านเรือน อยู่บนอวกาศและสามารถทำลายกลางคืนให้เป็นกลางวันได้ คู่สงครามที่จะเกิดในครั้งนี้คือเอเชีย ก็คือประเทศจีนกับยุโรป การทำลายล้างนั้น จะใช้อาวุธแสงยิงมาจากอวกาศ ไล่ยิงกันเป็นแนวไปเป็นสิ้นสุดที่พีระมิด บรรยากาศหลังจากที่หลวงพ่อพูดจบ มันเงียบอย่างบอกไม่ถูก จนหลวงพ่อท่านต้องถามขึ้นมาว่า ใครอยากช่วยไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ้าง ถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ก็ต้องเลิกใช้น้ำมันกันให้หมด จะทำได้ไหมล่ะ ไม่มีใครตอบท่านเลย สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือสัญญาณเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้น ซึ่งพอสรุปได้ว่าก่อนเกิดสงครามโลก1 ปี ถึง1 ปีครึ่ง จะมีเหตุการณ์เหล่านี้เป็นสัญญาณ คือในไทยพระจะถูกยึดเงิน ในระดับโลกก็จะมีการสร้างบ้านเรือนบนอวกาศ แต่ภัยพิบัติทางธรรมชาติ จะเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ซึ่งมีทางเป็นไปได้โดยตรรกะ ว่าเมื่อเกิดภัยธรรมชาติจะเกิดความแร้นแค้น ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งต่างๆอันจะเป็น ชนวนให้เกิดสงครามขึ้นมาได้ แต่ที่สำคัญก็คือระยะเวลาเหลืออีกเท่าไหร่ เดือนสิงหาคมไม่ใช่หรือไม่ หลวงพ่อท่านบอกว่าระบุไม่ได้ขนาดนั้น ผมจึงต้องถามท่านใหม่ว่า อีกประมาณ 4-5 ปีข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ ท่านตอบว่าประมาณนั้น และเช้าวันรุ่งขึ้น หลังการฝึกในช่วงเช้าเมื่อจบลง หลวงพ่อท่านได้บอกเคล็ดลับ ของการฝึกสมาธิให้แก่ผู้อบรมที่ยังเหลืออยู่ จากนั้นท่านก็ให้พระ และกล่าวลากับทุกคน ผมจากวัดของหลวงพ่อ หลังจากทานข้าวเสร็จ ริมสองข้างทางนั่นสงบเงียบเหลือเกิน แต่ในจิตใจของผมล่ะ ผมเองไม่รู้สึกตื่นกลัวมากนัก ถ้าหากเหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นจริง อาจเป็นเพราะผมเองก็มีภาพเหล่านั้นอยู่บ้างแล้ว แต่ไม่คิดว่ามันจะร้ายแรง และรวดเร็วอย่างที่หลวงพ่อท่านบอก โดยส่วนตัวของผมบัดนี้ ได้พบคำตอบแล้วว่า ทำไมความรู้สึกก่อนมาที่วัดนี้ของผม จึงเป็นต้องไปมากกว่าควรไป สิ่งที่ผมได้รับรู้นั้น มันทำให้คลายความยินดีในเรื่องของความสำเร็จทางการงาน ที่เพิ่งได้รับมาหมาดๆลงอย่างหมดสิ้น สิ่งที่ผมนึกออกตอนนั้นก็คือ ต่อไปนี้เราจะประมาทไม่ได้แล้ว ความเห็นอาจารย์มรกตรัตนไตรเพชร คนจะลอยเคว้งคว้าง เพราะโลกหยุดหมุนลงชั่วขณะหนึ่ง แต่มีแรงส่ง เพราะโลกมนุษย์เคยหมุนด้วยความเร็ว 1,000 ไมล์ต่อชั่วโมง ทางแก้คือทุกคนต้องใช้โซ่ที่แข็งแรงมาก ผูกตัวเองติดกับสิ่งที่มั่นคงที่สุด นั่นก็คือภูเขาหินแกรนิต ส่วนถ้าผูกกับอาคารที่แข็งแรงคือต้นไม้ใหญ่ จะได้หรือไม่นั้น คงต้องทำการทดสอบความแข็งแรง ในการยึดเกาะของอาคาร ของต้นไม้นั้นก่อนว่า มีค่าความยึดเกาะเพียงพอ ที่จะยึดไม่ให้ลอยออกไป ในขณะที่โลกหยุดหมุนได้หรือไม่ ส่วนทางแก้อีกทางหนึ่ง ต้องไปอยู่ใต้ดินที่แข็งแรง เพราะแม้จะลอยขึ้นมาแต่ก็ไม่หลุดออกไปนอกโลก มีความเสียหายน้อยกว่ามาก เหตุผลเรื่องคนจะลอยเคว้งคว้าง เพราะโลกหยุดหมุนนี้ อาจทำให้มนุษย์ทั่วโลก วิบัติได้หลายพันหลายล้านคน อย่างไม่รวมสิ่งก่อสร้างจำนวนมหาศาล และสัตว์เลี้ยงต้นไม้พืชและอื่นๆ และก็ยังไม่รวมความวิบัติจากกรณีอื่นๆที่ร้ายแรง ตัวอย่างเช่นความร้อนมหาศาลจากพายุสุริยะ แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุด ที่จะเกิดในรอบ 13,000 ปี สึนามิ ซึ่งน่าจะสูงระหว่าง 100 ถึง 1,000 เมตร เข้าทำลายผู้คนชายทะเลและมหาสมุทร ที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่โลกมนุษย์หยุดหมุน ทำให้น้ำทะเลจำนวน 1,370 ล้านลูกบาศก์กิโลเมตร เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกือบ 1,000 ไมล์ต่อชั่วโมง แม้จะลดความเร็วลงเรื่อยๆ เข้าครอบคลุมพื้นดินบนฝั่งทั้งหมดที่มี พื้นที่มากกว่าทะเล2 เท่า ซึ่งเกิดมากกว่า สูงกว่า แรงกว่า เร็วกว่าสึนามิ ที่เกิดจากแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรอย่างมากมาย และลองคิดง่ายๆเพียง1 ชั่วโมง ภายหลังโลกหยุดหมุน และน้ำทะเลไหลเข้าพื้นดินในประเทศไทยเอง ก็จะไหลนองท่วมไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ ไปถึงเชียงใหม่เชียงราย แม่ฮ่องสอน ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 400 ถึง 1,000 เมตร การที่คนเราจะอพยพไปอยู่ในสนามจังหวัดดังกล่าว ได้เปรียบตรงที่มีระยะทาง จากมหาสมุทรไกลที่สุดในประเทศไทย ก็คือ 100 ถึง 1,200 กิโลเมตร จากชายฝั่งทะเลที่กทม. น่าจะทำให้ความเร็วความแรง ของน้ำทะเลที่ไหลจากอ่าวไทย ลดลงอยู่ในความสูงที่ไม่เกิน 300 เมตรจากระดับน้ำทะเล ที่3จังหวัดดังกล่าวตั้งอยู่ นอกจากนี้ทิวเขาบางส่วนที่จังหวัดตาก อุตรดิตถ์ ลำปาง จะช่วยต้านทานกระแสน้ำทะเล ที่บ้าคลั่งให้ลดลงได้หลายสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเชิงปริมาณความเร็ว ความแรงและน้ำทะเลนั้น จะไหลกลับโดยเร็วไปสู่ทะเลตามความสูงของชัยภูมิพื้นที่ภาคเหนือดังกล่าว ที่ได้เปรียบมากกว่าทุกจังหวัดในประเทศไทย ส่วนน้ำที่มาจากการละลายน้ำ ของน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือนั้น ก็มีน้อยกว่าขั้วโลกใต้มากมายหลายเท่า และนอกจากนี้น้ำจากเขื่อนจีนที่สร้างไว้เป็นร้อยๆเขื่อน ที่เมื่อแตกแล้ว คาดว่าปริมาณน้ำอย่างน้อย 30,000 ล้านลูกบาศก์เมตร จะไหลผ่าน3จังหวัดดังกล่าว เพราะมีทิวภูเขาที่สูงมากกำบังอยู่ทางเหนือ ยกเว้นเชียงรายที่จะโดนบ้างเท่านั้น ส่วนทางอีสานจะโดนน้ำจากเขื่อนจีน100 เขื่อนแตก และโดนซ้ำจากน้ำแข็งจากขั้วโลกละลายอย่างแน่นอน คือปริมาณน้ำ 30,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นปริมาณจากเขื่อนสามขาของจีน เพียงคืนเดียว แต่ถ้าทุกเขื่อนของจีนแตกคาดว่า ปริมาณน่าจะมากกว่า ไม่น้อยกว่า 10 เท่า หรือ 300,000 ล้านลูกบาศก์เมตร